วันนี้จะมาทำพาสต้าสลัดนะคะ อันนี้กำลังต้มพาสต้าอยู่ ทำให้คุณสาแต่ว่าบ่กินจ้ะ โอเค ตอนนี้ก็ตั้งเวลาไว้ประมาณเจ็ดหรือแปดนาที มาดูกันมันน่ากินจ้ะ แต่เสียอย่างเดียวแอนบ่มัก เดี๋ยวมาดูกันต่อไป ให้ดูจ้ะ อันนี้คือที่เราต้มเสร็จแล้ว ก็มาเช็คเช็คเช็คให้มันสะเด็ดน้ำก่อน โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ พาสต้าเขาต้มแล้วนะจ๊ะ แอนก็สิมาใส่ butter ต้องใส่หลายๆนะคะ butter เป็นชิ้นนะจ๊ะ แอนเอิ้นเป็นตอนลาวเนาะ โอเคเราก็สิมาคนคนจน butter มันอันเนี้ยคนจนมันละลาย เพราะว่า butter เนี่ยมันถ้ามันโดนความร้อนมันก็สิค่อยๆละลายไปเนาะจ๊ะจ้ะพอคนเข้ากันแล้วนะจ๊ะแอนก็สิมาเอาแมยองเนสใส่นะจ๊ะ เดี๋ยวขอไปหยิบกันส่วนผสมมันก็ตอนนี้ก็ใส่ไออันนี้ก็ใส่อิหยังก็เมเนสไปแล้วเนี่ยค่ะพอใส่ไปแล้วเราก็คนอันนี้ก็สิมาใส่ต้นหอมพริกหวาน แล้วก็หอมขาวแล้วจ้ะ เดี๋ยวโอเค หลังจากหั่นหอมหั่นพริกสีลงไปแล้วจ้ะก็คนคนตอนนี้ตอนนี้แอนก็สิมา add egg นะคะ ไข่ ไข่อันนี้เป็นไข่ดองนะจ๊ะ ที่เราดองไว้ อันนี้ดองไว้เป็นเดือนพุ่นนะโอเคสิมาตักใส่นะจ๊ะ เห็นไหมเป็นลูกเต๋าสับน้อยๆน้อยๆลงไปเลยให้มันมีไข่น้อย เนี่ยจ้ะ นี่แอนก็สิมาคนใส่กัน ก็เป็นอันเสร็จจ้ะ เขาเอิ้นว่าพาสต้าสลัดอ่ะเป็นอันเสร็จ เพื่อความหอมมันก็ใส่พริกไทยไปหลายๆแน่ ใส่หลายๆแฮ่งดีเด้อจ้ะพริกไทยฝรั่งมักพริกไทยเย็นมีแต่น้อย โอเคจ้ะ นี่คือหน้าตาพาสต้าสลัดของแอนนะจ๊ะสวัสดีจ้า กินข้าวกินน้ำก็จังซ้ำนี่ฝรั่งก็กินได้แล้ว ง่ายๆจ้ะ easy บ่คือพวกเฮาข้าวหน้าแอนเฮ็ดอีหยังจะมาเบิ่งกันใหม่เนาะสวัสดีจ้าจากแอนจ้ะ